เฮ้ยเป็นไร
พักไอ้เหี้ย
<laughs> กูจะอ้วกแล้วหน้าตามันแบบน่าจะอ้วกแล้ว
เหี้ยอะไรของเต็ม พอตี้
ว้าว
แฟงเอาวางระเบิด
โอ้ย
คิว
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ ไปแล้วพอไปได้แล้วปล่อยกูท
ไอ้
ี
แต่จริง
Let's go เอ้า โอ้ย
ปิงชิลิ
พอแล้ว
ปิงชิลิง
ปิงชิลิงอะไร
ปิงชิลิง
โออีโบให้เด็กโอ้ยนก หายแล้วแฟง
เฮ้ยมันเป็นแผนหลอก
You want to play? Let's play.
เอานะ
เอาดิ โอ้ย
โอ้
มันไม่โดนได้ไงวะ อุ้ย เอาโยโย
You want to play? Let's play.
โอ้ยมันอยู่ข้างบนโอ้
โอ้ยแม่มึงตายนี่ฮิลลิ่งพ่อมึงดี
มันอยู่บนพีระมิดพี่มันอยู่ข้างบนเลย
มันลงมาแล้ว สวย ชุบที ไปชุบแล้วอ่ะขวามี
เกียร์ชุบ 26 26 26แฟงแฟง
26ขี้อะไรสัตว์
อีกตัวนึงแม่งโลแล้ว55กระโดดยิงได้เชื่อกู
มึงมาทางไหนมึงไปทางนั้นเลย ตัวกูเด้งกลับทางที่ระเบิดกูเด้งมา
มึงพลาดมึงเด้งไม่ไกลพอ กูละโห
เอา
เฮ้ยเอา what the fuck
อะไรเนี่ย ของขึ้นเลย
คนสุดท้ายลุมมันออฟเฮ้ยลุม อ่าฮะมันจะสู้ยังไงสถานการณ์ เอา what the fuck
นั่น
กูต้องเล่นตัวอะไรเนี่ยดามอยากกูเล่นตัวอะไรดาม
แล้วแต่ แล้ว
สาธุเหล่า
ตัวแฟดวะ
สาธุเหล่า
เฮ้ยกูให้ดามเลือกพี่
ดามพูดว่าสาธุเหล่าสิ
ดามตัวไหน
เล่นเสกก็ได้เล่นเสกก็ได้
เอาเสกพ่อมึงดีสาธุเหล่า
เฮ้ย ได้
เอาโอ้ ควายเอ้ย
โอ้มึงดิ
น้องงู
เฮ้ยมึงเหี้ยอะไรพี่ไอ้นี่บอกให้กูเลือกกูก็เลือกเนาะ
เชี่ยเขาว่าสาธุเหล่าพูดไม่ได้
สาธุเถาพ่อ
แม่งผิดหวังเลยเฮีย
โอ้ยทำไม
ไอ้เฮียเจดมึงเลิกทำอย่างนั้นดิ ห่วยเอ้ย เลิกฟ้อนลำดิเฮีย
เนี่ย
มึงขำเหี้ยอะไร
โอ้ยไอ้สัตว์
What the fuck อย่าดังผีวะเนี่ยผ่านหน้าไม่ทันร้องเลยเฮีย
มึง
ไม่ออก เออ
อยู่เนี่ย
โดนตีนไอ้สัตว์
ขอแล้วกัน
ว้าวไอ้เหี้ยนี่นิ่งๆเลยนะไอ้สัตว์
อะไร ของกูของกู ในสกอร์กูมีแต่เลขหนึ่ง ไอ้เหี้ยเดินไปไหนโดนแต่หัวเม็ดเดียวนายเฮีย
เรื่องอะไรสโมกบ้าง
นี่ไง
เอ้า
มึงหัวเม็ดเดียวจริงเปล่าผู้หญิงทะลุสโมกใส่หัวกูแม่งหัวกูหลุดทุกราวอ่ะไอ้เหี้ยกูจะบ้า
มา
นี่หัวเม็ดหนึ่งอันนี้ก็หัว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  อันนี้หัวสอง อันนี้หัวอีกสาม
ตุ้งตุ้งตุ้ง
หัวกูโตมากไอ้เหี้ย
ไอ้ยังไงกูวับกับมันเจอเฮ้ย
ฮะ มันแหลกเหรอ
ไอ้เหี้ย
Hey, go watch me, watch me. No, look, watch me, watch me. I
โอเค โอเค
get ace. Fuck.
What the
Hey, we don't talk about it, man.
อ่ะ
กลางเข้าช็อตก็เข้า
ไอ้เหี้ยมัน
Oh!
มีเห็นเลยเหรอโอ้ย
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยอีเจ๊คนนี้มันมีพลังจัง โอ้ shit
คุณ ไปก่อน
Hey, J.O., see that? You see that?
yes yes
Hey, look, I do it again.
เออตีให้นะ เออไปดิเออ
Fuck. Hey, Gayo, you see nothing?
<laughs>
ไปเถอะ มันจะเนียนให้เพื่อน
ดึมดึมดึม
เหี้ย
ดึม
นี่เราแพ้กันยาวมากเลยว่ะ
ใช่เหรอแดงกำเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ย เปิดมากูตกใจเลยกูเล่นไปได้ยังไงเนี่ยติดโยนเกมไงพอจะชนะพวกกูวิ่งไปตายอย่างเดียวเลย